วันนี้เจ๊เอาสาระดีๆเกี่ยวกับแก๊สมาฝาก เพื่อนๆคนไหน ได้กลิ่นแก๊ส แก๊สออกแก๊สรั่ว ให้ลองทำแบบนี้นะ เปิดฝาออกมา เสร็จแล้วเจ๊ก็เอาน้ำหยดลงไป หยดลงไปให้เต็ม ถ้าถังที่มีปัญหา น้ำมันก็จะเดือด ถ้าถังไหนไม่มีปัญหา มันก็จะนิ่งแบบนี้ ให้เราสังเกตดูนะ แบบนี้นั่นคือไม่เป็นไรถังนี้ ก็สำรวจดูกันต่อไป ทางนี้ก็ทำเหมือนเดิม น้ำมาหยดใส่ลงไป แล้วคอยดูว่ามันเดือดไหม เหมือนเราปะยางรถจักรยานนั่นแหละ ถ้ามันรั่วเราไปจุ่มลงไปในน้ำมันก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน อันนี้แล้วก็อย่าลืมสังเกตดู ถ้า ถ้ามันรั่ว ให้เพื่อนๆเอาไขควงมาหมุนบริเวณนี้ มันก็หาย แสดงว่าตรงนี้หลวม หมุนเข้าไปเลย กลิ่นแก๊สแล้วก็จะหาย ลองดูนะ แก้ไขพื้นฐานไปก่อน ถ้ามันแก้ไขได้ก็แสดงว่าเป็นตรงนี้ ถ้าแก้ไขไม่ได้นั่นคือต้องไปเปลี่ยน เปลี่ยนวาล์ว เสร็จแล้วเจ๊ต้องเตรียมไปส่งแก๊สแล้ววันนี้ ตอนเช้า บ้านลูกค้าก็สุนัขดุซะด้วย ก่อนไปก็เช็ดเช็ดถูๆให้เขานิดนึง เพราะว่าฝุ่นเยอะเหลือเกิน เสร็จแล้วเจ๊ต้องรีบไปรีบมา รีบมาทำโบติดพวงหรีด เพราะว่าใส่พู่เอาไว้แล้ว เหลือใส่โบ นี่แหละจ้า บางพวงก็ยังไม่ได้ใส่ทั้งพู่ทั้งโบเลย เงินคืองาน งานคือเงินนะจ๊ะ ถ้าอยากได้เงินต้องทำงานจ้า งานรอเพียบจ้า